หกผ่านไปไหนใครมีใครทันไหมฮะเดอะสตาร์ปีสี่มีใครทันไหม เดอะสตาร์ปีสี่ใครได้แชมป์ครับผม โอ้บางคนไปไปแบบพี่สนเลยนะไม่ใช่นะฮะ ปีสี่คือพี่แก้มนะครับเดอะสตาร์หญิงคนแรกของเมืองไทยแล้วก็ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะรอฟังเสียงเขาอยู่เด็กๆห้ามไปไหนนะครับเด็กๆครับใครที่อยากฟังแบบเพลงแบบว่า เพลงเขาเรียกว่าอะไรเอลซ่า เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนครับผมตอนนี้ครับขอเสียงกับพี่แก้มวิชญานี
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้แก้มหน่อยได้ไหมคะ ฉันเข้าใจแล้ว เธอไม่ต้องห่วง ฉันคงไม่อาจห่วงรั้งหัวใจเธอ ขอบคุณ ที่ฝืนทนอยู่ข้างเคียงมาเสมอ วันนี้ที่เจอ แค่หนึ่งบทเรียนช่วยกันนะคะ เธอได้สอนให้รู้ว่า ว่าความผูกพัน มันซื้อความรักไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ฝันผูกพันแค่ไหนก็คงยังไม่ใช่ ผิดที่ใจ หวังได้ความรักเธอ วันที่สบตา คำที่ซึ้งใจ ข้อความว่าคิดถึง ที่เธอให้กัน ผิดเองที่คิดไกลนึกว่ามีใจให้ฉัน ที่แท้ใจเธอ มีเพียงความเหงา เธอได้สอนให้รู้ว่า ว่าอะไรนะคะ สิ่งดีเกินไปแล้ว ไม่ใช่คนที่ฝันผูกพันแค่ไหนก็คงยังไม่ใช่ ที่ใจ หวังได้ความรักเธอ เริ่มจากคำว่าไม่รักจึงจบด้วยคำคำนี้ แต่ยังไง เคยใกล้ชิดเธ ถูกแล้วที่เธอต้องไป เลือกคนในฝัน ของเธอ เข้าใจเสมอ เธอ ได้สอนให้รู้ว่า ว่าความผูกพัน มันซื้อความรักไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ฝันผูกพันแค่ไหน คงยังไม่ใช่ ผิดที่ใจ หวังได้ความรักเธอ เธอไปแค่ไหนทำดีแค่ไหน เปลี่ยนใครไม่ได้ ผิดเองที่ทำใจ ให้เธอผู้เดียว ให้เธอ ทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ร้องเพลงนี้กันได้ด้วยนะคะ ไม่นานไม่เห็นจะนานเลยเนาะ เราแค่เติบโตขึ้นถูกไหมคะทุกคน ไม่กี่ปีเองแปดปี <laughs> แหมตอนนี้เราก็ต้องแบบว่า โตขึ้นอะไรขึ้นใช่ไหมคะแปดปี สวยขึ้นอันนั้นไม่สามารถเถียงจริงๆ กล้าพูดมากเลยเนาะ เอาจริงๆนี่ข้างหลังยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ โอเคใช่ไหมคะ ค่ะดีมากค่ะลูกค่ะเสียงหนูเสียงเป็นกำลังใจที่ดีของพี่มากๆเลยว่ายังมีเด็กๆรออยู่นะคะ เพลงต่อไปถูกต้อง ดิฉันรอมานานเหลือเกิน แต่ต้องช่วยร้องด้วยนะคะ โอ้โหทำไมคะคุณร้องได้กันอยู่แล้วค่ะคุณฟังกันบ่อยมาก <laughs> เอาเป็นว่าเพลงนี้นะคะก็จริงๆแล้วเป็นเพลงที่แก้มภูมิใจทุกครั้งที่ได้ร้องนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่แก้มชื่นชอบมากๆแล้วเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะชอบเหมือนกันนะคะกับเพลงเพลงนี้แต่อยากรู้ว่าจะเอาเวอร์ชันภาษาไทยอย่างเดียวหรือว่าไทยอังกฤษดีคะหรือว่าอังกฤษ ไทยอังกฤษ ไทยอังกฤษนะ ดีมาก มามาเลยดีกว่า ช่วยร้องด้วยนะลูกนะ หิมะสีขาวเป็นประกายในราตรีในแววตายังจะมอง ดินแดนอ้างว้างร่างผู้คน มีเพียงโลกนี้ที่ครอบครอง ดังมีพายุซ่อนอยู่ภายในหมุนวนเวียนว่าย ถึงต้านทานเท่าไรฉันก็ห้ามไม่ ได้ อย่าเปิดใจไปอย่าให้เขาเห็นต้องเป็นคนดีอย่างที่เขาสอนให้เป็นปกปิดในใจอย่าให้เขารู้ สุดท้ายก็รู้ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป ปล่อยออกมา และซ่อนเร้นเดินกลับหลังหมดสิ้นเยื่อใย ฉันไม่กลัว ปล่อยให้เขาพูดไป พัดให้ห้องกระหน่ำความเหงาไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ Funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once control me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. ทุกคนช่วยกัน Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, and here I stay. Let the storm rage on. My power flurries through the air into the ground. My soul is spiraling in frozen cracks outside around. And one thought crystallizes like an icy blast. I'm never going back. The past is in the past. Let it go, let it go. And rise like the break of dawn. Let it go, let it go. That perfect girl is gone. Here I stand, in Like a day, let it snow rain down. The cold never bothered me anyway. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใช่ไหมลูก พี่ทำได้ดีมากจริง เอาออกมาสิคะ